ไปแล้วครับแพเราออกแล้วครับ เหมือนไม่มีแรงนะแต่ไปแล้วเนี่ย มาแล้วครับแพเราออกแล้วเราออกจากตลิ่งแล้วครับ นี่เราทีมเราทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งหมดของเรา1 2 3 4 4แพนะครับ4แพหมดนี้กี่หมื่นไม่รู้ครับ มันคาฟากแล้วนะครับ รถมอเตอร์ไซค์เราจอดอยู่ฝั่งโน้น นี่ก็จะมีห้องนอนอยู่นี่ครับห้องนอนมีที่พัก แล้วก็อีกแพตรงห้องนอนที่พักแล้วก็ อย่างนี้จะเป็น อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ อันนี้เป็นห้องนั่งกินเหล้ากันแล้วก็ฝั่งโน้นจะมีแพนอนอีก นี่เรือเขา เราไปดูเขา เราไปดูขนเรือ